หลักๆเลยคือเปิดกับปิด หลักการง่ายมาก ระบบหมุนเวียนเลือดแบบเปิดคือเลือดเนี่ย ไม่อยู่ในหลอดเลือดตลอดเวลา ส่วนระบบหมุนเวียนเลือดแบบปิด ก็คือเลือดต้องอยู่ในหลอดเลือดตลอดเวลา เทียบไม่ง่ายระบบหมุนเวียนเลือดแบบเปิดก็คือท่อที่มันรั่วเหมือนกับระบบประปาของหมู่บ้าน ที่ท่อรั่วบางจุด มันทำให้แรงดันน้ำอ่ะ ไม่สม่ำเสมอ บางบ้านที่อยู่หลังจากจุดรั่วก็ได้น้ำที่เบาหน่อยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นแบบเปิดเนี่ยจะควบคุมความดันได้ไม่ค่อยดี มันก็อยู่กับสัตว์ที่ไม่จำเป็นต้องใช้ระบบหมุนเวียนเลือดที่ดีมากก็ได้ ก็ใช้ชีวิตได้ แน่นอนต้องไม่ใช่คนถูกไหม มาระบบหมุนเวียนเลือดแบบปิดเลือดอยู่ใน หลอดเลือดตลอดเวลา ตลอดเวลานั่นคือ keyword เนาะมันก็จะมีความเลิศบ้านทุกหลังที่อยู่ในชุมชนนี้จะได้รับน้ำ เท่าๆกันหมด เจอได้ในตั้งแต่ไส้เดือนดินขึ้นมา ซึ่งไส้เดือนดินเนี่ยเป็น point ที่ ชอบเอาไปอยู่ใน choice หลอกเรา เพราะเรารู้สึกว่ามันดูเป็นสัตว์ที่ไม่ได้เลิศอ่ะ ไม่ดูไม่เก๋ แต่ว่าที่จริงน้องเนี่ย เป็นสัตว์ที่มีระบบหมุนเวียนเลือดแบบปิด